นี่คือศาลไม้ตะเคียนทอง อายุ 100 กว่าปี หอระฆังหลวงพ่อนาค ไทโขง พร้อมพี่น้องศรีเชียงใหม่ พี่น้องเฝ้าไร่ทายโศกทาบอ สังคมโพธิ์ตาก พี่น้องเวียงจันทน์พร้อมมาร่วมกันเฮ็ดไว้ ยกเพิ่นขึ้นมาไว้ ถึงหอถึงโฮง ที่สวยงามครับ ดูแลสวยงามตลอด นี่ย้อนฮอยปี 63 ครับ ยังสวยงามคือเก่าครับ สวยงามเหมือนเดิม อยากขอโชคขอลาภก็มาได้ ไม้ตะเคียนทองครับ อายุ 100 กว่าปี อนุโมทนาสาธุ